Day after day. Want. The store that one might.
ทีวี ทีวีอีกแล้ว วันนี้มีอะไรนอกจากทีวีไหมเนี่ย โอ้ยวันนี้ฝนตกเธอจะอะไรมากซาร่า ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว ไม่ได้ออกไปแดนกับดูดเลยเนี่ย ฉันจะบ้าตาย โอ้ย ฮะ จริงๆด้วย ฉันขอสามคำสำหรับวันนี้หน่อยสิ อะไรก็ได้ กระดูก กระดูก กระดูกเนี่ยนะ เออ กระดูก พูดถึงกระดูกแล้วฉันนึกถึงกะโหลก เธอคิดถึงอะไรล่ะ อ๋อ วันนี้ตอน3 ทุ่มจะมีรายการให้ความรู้เกี่ยวกับกระดูกนี่นา นี่กี่3 ทุ่มแล้วไอ้ายรีบเปลี่ยนเร็วซาร่า ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว ฉันจะไม่ได้ดูฉันแย่เลยนะ มันกลับหัว กลับหัวฉันจะต้องทำไงล่ะไอ้ ฮ่า โชคดีนะเนี่ยที่เปลี่ยนทัน กลับมานั่งดูดีกว่า ไม่งั้นแย่เลย
And now, Washington, D.C.'s leading morning news program, The Morning News.
สวัสดีครับผมลอสกิงเกนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมีการนำเสนอเรื่องกระดูก สวัสดีค่ะ ฉันซินดี้แคมเบลนะคะ วันนี้ฉันมีข่าวมานำเสนอค่ะ เกิดวงกลมใหญ่กลางทุ่งนานะคะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันค่ะ เพราะวันนี้เราจะเรียนเรื่องกระดูกนะคะ แต่ดิฉันขอนำเสนอสักหน่อยก่อนเรียนเรื่องกระดูก มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยค่ะ มนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยค่ะอะค่ะ ขอเชิญสไลด์กระดูกค่ะ ระบบกระดูก ระบบกระดูกหรือ skeleton system เป็นระบบที่ประกอบด้วยกระดูก กระดูกอ่อน ข้อต่อ และเอ็นเชื่อมกระดูก กระดูกนับเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายมนุษย์ กระดูกมีรูปร่างแตกต่างกัน แต่ทนทานเหมือนกัน กระดูกแต่ละส่วนจะเชื่อมต่อกันด้วยเอ็นเชื่อมกระดูกตรงข้อต่อ จึงทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้ กระดูก กระดูกหรือบอนนั้น ในร่างกายมนุษย์ ระยะแรกจะเจริญเติบโตในรูปของกระดูกอ่อน เมื่อมีอายุมากขึ้น กระดูกอ่อนจะเปลี่ยนเป็นกระดูกที่แข็งแกร่งรองรับน้ำหนักได้มากขึ้น ยกเว้นบางชิ้นส่วนที่ยังคงเป็นกระดูกอ่อนอยู่ เช่น ใบหู ปลายจมูก หลอดลม เป็นต้น ในเด็กแรกเกิดจะมีกระดูกมากถึง 350 ชิ้น เมื่อโตขึ้นกระดูกบางชนิดจะต่อกันจนเหลือ 206 ชิ้น ซึ่งเราสามารถจำแนกกระดูกได้เป็น2ส่วนใหญ่ๆ ดังต่อไปนี้ กระดูกแกน Axial Skeleton เป็นแกนกลางลำตัวมีอยู่ 80 ชิ้น ประกอบด้วยกะโหลก 29 ชิ้น มีหน้าที่ป้องกันสมอง กระดูกสันหลัง 26 ชิ้น เป็นส่วนที่ช่วยค้ำจุนและรองรับน้ำหนักของร่างกาย กระดูกอก 1 ชิ้น กระดูกซี่โครง 12 คู่ มีหน้าที่ป้องกันอวัยวะภายใน เช่น ปอด หัวใจ และอวัยวะอื่นๆ กระดูกรยางค์ Appendicular Skeleton เป็นกระดูกที่อยู่นอกเหนือจากกระดูกแกนกลางลำตัว มีทั้งหมด 126 ชิ้น ประกอบด้วย กระดูกไหปลาร้า กระดูกแขน กระดูกปลายแขนท่อนนอก กระดูกปลายแขนท่อนใน กระดูกข้อมือ กระดูกฝ่ามือ กระดูกนิ้ว กระดูกข้อเท้า กระดูกฝ่าเท้า กระดูกหน้าแข้ง กระดูกสะบ้า กระดูกต้นขา และกระดูกเชิงกราน กระดูกแบ่งออกเป็น 4 ชนิด 1. กระดูกยาว หรือ long bones พบได้ที่กระดูกต้นแขน แขนท่อนปลาย ต้นขา และขา ฝ่ามือ นิ้วมือ และนิ้วเท้า เป็นกระดูกยาวกระดูกเล็ก ในส่วนของลำกระดูกยาวเรียงตัวกันเป็นทรงกระบอก ตรงกลางเป็นโพรงที่ขอบกระดูกเป็นเนื้อแน่น ปลายกระดูกมักโตกว่า ตรงลำตัวมีกระดูกเนื้อแน่นบางๆอยู่ที่ขอบ ภายในเป็นชิ้นกระดูกเล็กๆ ติดกันคล้ายฟองน้ำ เรียกว่ากระดูกพรุน กระดูกชนิดนี้มีไว้สำหรับรองรับน้ำหนักและเคลื่อนไหวมากกว่ากระดูกชนิดอื่นๆ ซึ่งมีทั้งหมด 90 ชิ้น 2. กระดูกสั้นหรือ short bone มีอยู่ตามร่างกายส่วนที่แข็งแรงสำหรับออกแรงเวลาทำงานที่ไม่มีการเคลื่อนไหวมากได้แก่ กระดูกข้อมือและข้อเท้า ภายในเป็นกระดูกฟองน้ำ มีกระดูกทั้งหมด 30 ชิ้น 3. กระดูกแบนหรือ flat bone มีลักษณะเป็นแผ่นกว้างออกไป ประกอบด้วยกระดูกเนื้อแน่น2แผ่นเชื่อมต่อติดกัน ภายในเป็นกระดูกพรุน กระดูกชนิดนี้ช่วยป้องกันอวัยวะภายในไม่ให้ได้รับอันตรายง่ายได้แก่ กระดูกกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกสะบัก กระดูกและหน้าอก กระดูกแบนมีทั้งหมด 40 ชิ้น 4. กระดูกรูปร่างไม่แน่นอนหรือ irregular bone มีรูปร่างแปลกๆ ได้แก่ กระดูกสันหลัง กระดูกก้นกบ กระดูกขากรรไกร กระดูกโคนลิ้น กระดูกหู กระดูกชนิดนี้มีแง่มีเหลี่ยมหรือโค้งไปมามาก เพื่อเหมาะแก่การประกอบเข้าได้กับกระดูกชนิดอื่นๆ กระดูกชนิดนี้มีทั้งหมด 46 ชิ้น การแบ่งกระดูกจากส่วนประกอบแบ่งได้เป็น2ส่วนคือ 1. กระดูกที่มีชีวิต ได้แก่ เซลล์กระดูก เนื้อเยื่อยึดเหนี่ยว เนื้อเยื่อปลายประสาท และหลอดเลือด เป็นส่วนที่ทำให้กระดูกเหนียวแน่น ทนทาน ไม่เปราะบางหรือแตกหักง่าย 2. ส่วนที่ไม่มีชีวิต ได้แก่ สารประกอบพวกแคลเซียมฟอสเฟตและแคลเซียมคาร์บอเนต แร่ธาตุชนิดนี้สามารถสลายละลายไปสู่เลือดได้เมื่อต้องการ กระดูกจึงเป็นแหล่งสะสมธาตุแคลเซียม ลักษณะของกระดูก 1. ส่วนที่ถูไถกับกระดูกอื่นจะเป็นส่วนที่เรียกว่าด้านข้อต่อ จะมีกระดูกอ่อนเคลือบอยู่และระหว่างกระดูกอ่อนจะมีน้ำไขข้อ ทั้งกระดูกอ่อนและน้ำไขข้อจะช่วยลดการเสียดสีของกระดูกขณะเคลื่อนไหว ยกเว้นกระดูกแบนจะไม่มีกระดูกอ่อนคลุม เช่น กระดูกด้านบนของกะโหลกศีรษะ ซึ่งมีขอบขรุขระและยึดเหนี่ยวด้วยผังผืด 2. ภายในท่อนกระดูกหรือส่วนลำกระดูก จะมีลักษณะเนื้อเยื่อกระดูก2ชนิดคือ กระดูกทึบและกระดูกพรุน ดังรูปต่อไปนี้ 3. ส่วนปลายของกระดูกทั้งหมด ยกเว้นด้านข้อต่อจะมีเยื่อบางๆห่อหุ้ม เรียกว่าเยื่อหุ้มกระดูก ระหว่างเนื้อเยื่อยึดเหนี่ยวและไขกระดูกก็จะมีเยื่อบางๆนี้บุคั่นไว้ เช่นเดียวกัน เนื้อเยื่อนี้จะทำหน้าที่สร้างเซลล์กระดูกใหม่ๆเพื่อทดแทนเซลล์เก่าที่ตายไปและเพิ่มเซลล์กระดูกให้มากขึ้นเพื่อการเจริญเติบโตของกระดูกหรือซ่อมแซมในกรณีที่กระดูกหัก วิธีการดูแลรักษากระดูก 1. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 2. กินอาหารที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก เช่น อาหารที่มีแคลเซียมสูง นม ปลาตัวเล็กๆ ผักใบเขียว 3. ไม่เล่นรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกได้รับความกระทบกระเทือน 4. วิตามินดี ช่วยเพิ่มการดูดซับแคลเซียมในลำไส้ ช่วยเพิ่มปริมาตรของกระดูกได้ โดยเฉพาะนมมีทั้งแคลเซียมและวิตามินดีสูง แต่การซื้อวิตามินดีมารับประทานจะทำให้เกิดการสะสมในร่างกายมากเกินไป และเกิดอันตรายได้ 5. เลิกสูบบุหรี่ คนที่ติดบุหรี่มักมีปัญหาโรคกระดูกผุก่อนเวลาได้ เนื่องจากบุหรี่จะขัดขวางการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมในลำไส้ เป็นไงคะลอสคุณได้ความรู้บ้างไหม อ๋อ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ฟัง